วันนี้อากาศดีจะพามาตามล่าหาไอติมกินหลังเลิกงานกันจ้ะนี้เป็นวันศุกร์พอดีเลิกงานเร็วประมาณบ่ายสามครึ่งปกติเราขึ้นรถไฟแต่วันนี้เราจะพาไปขึ้นรถลัวสเดินมากับเพื่อนร่วมงานสองคนเป็นคนฟิลิปปินส์น่ารักมากวันนี้อากาศดีมากท้องฟ้าแจ่มใสสังเกตว่าป้าหนาไม่ได้ใส่แจ็คเก็ตเลยจ้าที่สถานีเขาก็มีที่จอดรถจักรยานไว้ให้สนับสนุนการใช้จักรยานเพื่อลดโลกร้อน
มื้อ ปกติ พอมาถึงสถานีถึงแม้ว่ายังไม่มีรถลัว
เราก็ต้อง tap Leap Card ก่อนค่ะเพื่อนๆ เคยลืม tap อยู่ครั้งหนึ่งพอเขามาตรวจโดนจ่ายค่าปรับไปซะประมาณ 45 ยูโรพี่น้อง นั่งรออยู่แป๊บหนึ่งลัวสก็มาแล้วค่ะเพื่อนๆ จากนั้นนั่งรถประมาณ 10 นาที พอถึงในเมืองก็ตามหาร้านนี้ก่อนเลยจ้า วันนี้คนไม่เยอะมากเท่าไหร่ อันนี้เป็นตารางราคาจ้ะพี่น้อง ระหว่างรอคิวสักครู่จ้า ไอติมก็มีหลากหลายรสชาติมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า สีสันก็สวยงามสดใสจัง เพื่อนบอกว่าเป็นไอติมเพื่อสุขภาพวะซันแคลอรี่ไม่เยอะมากถ้าเทียบกับไอติมทั่วๆไป เดี๋ยวชมหน้าตาของ icecream ไปก่อนนะคะ ระหว่างรอคิวจ้า อันนี้เป็นคิวหลังจากที่เราซื้อแล้ว เราก็ได้โคนอันนี้มาค่ะ Black Forest นะคะ ได้รสชาติเดียวค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นโคนตัวหยุดกินเลียไอติมแพลบจ้ะพี่น้องจ้ะ อากาศมันร้อนไอติมละลายเร็วมาก อากาศแบบนี้ปีหนึ่งมีอยู่บ่กี่วันจ้ะพี่น้อง เสาที่เป็นแท่งๆที่ตั้งอยู่นี้นะคะ เป็นแลนด์มาร์คของดับลินไอร์แลนด์ ดับลินเป็นเมืองหลวงของประเทศไอร์แลนด์จ้ะ สร้างเสาแหลมอันนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นแลนด์มาร์คของเมืองดับลินว่ามีมูลค่าสร้างสูงถึง 4 ล้านยูโรเลยจ้ะ
ปุ่มนี้มีไว้ให้กดเพื่อที่จะข้ามถนน
ถ้าจะข้ามก็กดปุ่มได้เลยจ้า แล้วก็รอสัญญาณไฟเขียว พอเห็นสัญญาณไฟเขียวก็เดินข้ามถนนได้เลยจ้า ช่วงนี้หน้า summer นักท่องเที่ยวก็จะเยอะหน่อย ร้านค้าที่นิยมของที่นี่ก็คือเพนนีเป็นร้านที่ของเยอะมาก แต่ว่าคุณภาพก็คือตามราคา ถึงเวลากลับบ้านราคาตอนนี้อยู่ในลัวสกำลังขึ้นรถรางไฟฟ้าเพื่อที่จะไปต่อรถไฟ การเดินทางในดับลินถือว่าสะดวกมาก มีรถรางไฟฟ้า เชื่อมต่อกับระบบขนส่งต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นสถานีรถทัวร์หรือว่าสถานีรถไฟที่ปนากำลังจะไปขึ้นรถกลับบ้าน ออกจากลัวสแล้วก็ต้อง tap อีกทีนึง จากนั้นก็เดินต่ออีกประมาณ 1 นาที เพื่อที่จะไปสถานีคอนนาลี Station จริงๆ แล้วมีลัวสถึงสถานีคอนนาลี Station เลย แต่ว่าไม่ใช่ขบวนที่ปนาขึ้นมา ก็เลยต้องเดินต่ออีกนิดหน่อย ตอนนี้กำลังยืนรอรถไฟเพื่อที่จะกลับบ้าน เรามาก่อนเวลานิดหน่อย เพราะว่าไม่อยากรีบ ปกติคนรอจะเยอะกว่านี้ แต่พอดีวันนี้เป็นวันศุกร์ บางคนก็อาจจะอยู่ช้อปปิ้งที่ดับลินกันต่อ หรืออาจจะอยู่สังสรรค์กับเพื่อนๆที่ทำงาน รถมาแล้วพี่น้องขอเก็บกล้องแป๊บเอาละค่ะตอนนี้ก็อยู่บนรถไฟเรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือวิวสวยๆในวันที่แดดดี แล้วตอนนี้ก็ถึงที่จอดรถแล้วค่ะลาไปก่อนเด้อ